สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับจัดบาทไปใส่มา
เปลี่ยนเปลี่ยนยางล้อเปลี่ยนล้อไหม
อืมพาลูกชายเปลี่ยนรถ โอ้มาเยี่ยมเลยว่ะ
ล้อไหม แม่น
อืมอย่างอย่างนี้ Maxxis
แต่ว่ายังบ่ทันได้
เอ็ม เอ พี สาม
เดือนหน้าจั่งสิไปเปลี่ยนอันแม็ก
อืม ยังล่ะ
งามอยู่เดะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าใส่ให้มันหนากว่าเก่า
แค่ยัง หาเลขเตี๋ย
เอาเหรอ
แล้วก็แล่นบ่ได้ยินเสียงแล่นดีดีก็เลยว่าโอ้สมควรเปลี่ยนแต่แรกว่ะ
สง สงสัย
อืม
แต่ว่ารถน่ะเปลี่ยนแม็กหาเงิน <laughs> หาเงินเปลี่ยนแม็ก
เฮ้ยน้องเบี้ยหาเงินง่ายอยู่ดอก
ที่แม่อัน
ตอนสิเปลี่ยน
เขาเจ้าบอกว่าอันตัวเก่าอันยางมันเข้าเลิกแล้ว
เอาเหรอ
อืม
มันกินกินยางไปไร
มันกินบักเลิกเลยก็เลยว่าป๊าดคำขี่ไปเนี่ยอีกจักหน่อยจักหน่อยก็สิยางแตก
อืม
แต่ว่าเราเราเป็นคนขี่รถค่อยๆเนาะ
แต่ว่าสู่เป็นคนขับขับรถบ่เร็วแหม
อืม
ขับรถก็ค่อยถอดสากก็สร้างมันจังซี่แหม
มันก็เลยแม่น
ซอใจเย็นเด้อ
แม่น แม่น
แม่นใจะเย็นคักเดินงานเขาหอดใส่หอดหนึงล่ะ
อืม โอ้ยทางนี้เนี่ยเหยียบเอาเหยียบเอาอยู่
เฮาคัดแต่ยางตลาดอยู่
เขามีคอยด้วยครับหลุมบ่ลบจักเที่ย <laughs> ตึงตังตึงตังตึงตังอย่างเดียว
เขาเจ้าเฮ็ดอิหยังเนาะ
อะ
อะไรล่ะเห็นได้ถามว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังนึง
ที่ไส
ปูน
นั่นน่ะ
เด็กน้อยเขาไปนั่งเล่น
อยู่ศาลา นั่งเล่นซื่อๆ
เออนั่ง
นั่งตากแดดเล่นซื่อๆเนี่ย
เออ
อุ้ยนางตากแดด
เด็กน้อยเขานั่งคุยกันนั่ง
โอ้โหมันแดดด้วยนะ
เออเนาะ
เจ้า
เงิดก็เงิดเนาะ
ก็นึกว่ามีกิจกรรมอิหยังซะเด้เนาะ
ยังเขาไปสามรอบแล้วมัน
เอา
เขาไปสามรอบแล้ว
ผู้ใด ผู้ใด
ไปเล่นน้ำแผ่นกันไป
โอเคสองคลิปแล้วพอแล้ว
คลิปแรก
เอาสิก็อีมาคืออะไรก่อน
ของตวงใบ ตะเอ สวัสดีค่ะน้องลำแพน
ก่อน
สวัสดีครับ
นอนของตะเตือน จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ก็ได้หยออยู่เตะ เออเอามา นี่ว่า
<laughs> นอนของตะเตือนเหรอ
โอ้ก็ได้หยอดิเอามาขอกินด้วยหน่อยเร็วมา มัมโอ้ยคือน้ำตาไหล
อืมหายน้ำแน่
ชอบไปใส่
ให้ลงเถอะ
ไปแล้วเตะ
เขาออกไปปะล่ะ
เห็นรถขี่รถออกไปวัน
บ่ไปแล้ว
ครับโอ้ยลำเพนแม่ไปกรุงเทพแล้ว มาเอากินด้วยไหม โอ้ยมาให้
<laughs> หนางอ มาท่ายัง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
<laughs> อร่อยไหม
มา มัม โอ้ยหยอ หยอคนหน่อยหยอ
หนอหายน้ำแดง
อืม
อืม
ไปจักมือแล้วบ่เนี่ยคือกลับมาพร้อมวงใหญ่นี่บ่
ไปมือเดียว
ก็คือเดินทางกลับมาพร้อมวงใหญ่เลยแม่นบ่
โอ้ยายมากมือใด
ก็คือบ่คือว่าวันที่สองมีออดิชั่นอิหยังสิบ่ว่างวัน
สงสัย ไปมือเดียวว่าง
สิบ่ฮอดสามสิบเอ็ดพุ่นติ
สิพุ่นแล้วสองอาทิตย์
มีคอนเสิร์ต
โอ้ย ทำตุ้ยง่ายนะ
<laughs> ว้ายเปื้อนคือม่อมแต่ปาก
อารมณ์บ่ดี
อืม นะ <laughs> เขานั่งเฮ็ดหยังเด็กน้อยนั่งเฮ็ดหยังอยู่
จักเขานั่งเล่นบ่นั่งเฮ็ดหยัง
ถามมึงกันนะ พอได้ตื้มกัน
แล้วเนี่ยมันทำแล้วมันเฮ็ดของ
บรรยากาศแรงๆครับพี่น้อง ช่วงเย็นช่วงแรงๆเล็กน้อย แดดเปรี้ยงๆอยู่เลย <laughs> สิหกโมงละห้าโมงกว่าๆแต่ว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่เหมือนเดิม สอลงไปกรุงเทพแล้วว่าซั่น น้องลำแพนก็ให้นำซะแล้ว สวัสดีค่ะ ประชุมมีหยังกันสวัสดีครับ
เพลงแทบไม่ทัน
ประชุมมีหยังกัน
โซเลกันครับพ่อ
มานั่งซ้อมเพลงจ้า
มานั่งซ้อมเพลงตากแดดซ้อมเพลง โอ้โห สุดยอด
เก็บปิดเพลงว่าทัน
เผาเผาผลาญนะ
อื้อหือ ไปใส่ไปพากันซ้อมตอนนี้ฮอดใช้แล้วได้อิหยังจังใดเดี๋ยว
เผาผลาญไขมัน
ได้ จำไปได้ไปนี่
แต่ใน
ได้ได้อยู่หรือได้ทองหรือทองได้
ได้
อืม
เอาคือนางเงียบ คือบ่เว้าทักทายพี่น้องแน่อีก
เนาะ
ว้าวทักทาย เอฟ ซี พ่อแน่นั่น
ใส่ห้างใส่ยิ้มใส่หัวอย่างเดียว แต่เบิ่งอย่ามาเสียเอาหัว นั่นเห็นบ่บัดเท่านั้น
แต่เขาถามหาเขาอุตส่าห์ถามหาแหม
อืมแม่น
ทักทายเพิ่นเนี่ยคุยน้ำเพิ่นเนี่ย เอฟ ซี น่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
เอา จังไดจังไดคือได้นิ่ง
อ้าวท่านนี้พากันไปใส่มาไทยเนี่ย ยังมาแต่
อุ้ยทรงผม
อันนี้อันนี้คือพักอยู่สนามกีฬากลางมาเนี่ย
เจอแม่แฟนซี
ทรงผมอย่างนี้
สวัสดีค่ะยังไม่ได้ใส่ลูก
หมูข้าว
โมหมูเก่าเอ้ยออกกำลังกายบ่เป็นหยังดอกข้าวเดียว
พอเบิ่งทรงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนโอ้ยอะไรโดนบันดาลใจลูก
เดี๋ยว
นี่นอนเดี๋ยวมา
ย้านหมู่จื่อชื่อบ่ได้
คืออันนั้นไหมอันไอ้ไอ้เอียงก่อนบักเกลือไหมเพี้ยวพังไหมอันหัวสี่ไหมเออคือเด้สไตล์เดียวกันนะ
ต้องออกแบบทรงผมมาทุกมื้อ
อืม อันนี้ผู้ใดผู้ใดเฮ็ดให้เนี่ย
เฮ็ดเองจ้า
บ้าแน่นอนนะว่าแต่ละมือคือบ่คือเก่าแม่นบ่
บ่คือเก่าต้องเปลี่ยนทุกทรงทุกมื้อ
อ๋อ
ลุคแบบ แบบใหม่ใหม่
อันอันอันมื้อนี้ส่งหยังนี่ลูก
มื้อนี้เป็นชื่อเจ้าของ เฮ็ดเป็นชื่อเจ้าของ
Y อิหยังนี่
ยูกิ
อ๋อไอ้ไอ้อันตรงกลางตัว U
แม่น
นี่ตัว K ว้าแน่นอนพี่น้องยูกิพี่น้องต้องใช้จินตนาการจังหน่อยเด้ Y U K I พี่น้องมาตัวเลือดคักบ่ฮ้อนตัวอยู่นี่นี่
ร้อน
กันฮ้อนกับเขาห่มจังหน่อยก็ได้
ตะเว็น ตะเว็นส่องตา
เสียงเสียงตะเวนจ้าเลยเห็นบ่พักกันยางมาแต่ไสนี่
ย่างมาแต่ อั่น บ้านพักจ้ะ
อ๋อหมู่เก่าพุ่นติ
แม่นจ้ะ
อืมเฮ้ยสุดยอดพี่น้องสะดุดตาเลยทรงผมสวยบ่สวยบ่พี่น้องว่าสวยบ่มื้ออื่นมื้ออื่นนี่ทรงผมมื้ออื่นทรงใดคิดไว้ไป
มื้ออื่นน่าจะเป็นดาวอ้อมหัวเลย
ดาวอ้อมหัวแม่อยากเห็นเด้บัดนี้เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาถ่ายอีกอยู่ดอก
ท่าติดตามเบิ่งมื้ออื่น
อืม
<chuckles>
อ่าพี่น้องงามบ่งามพี่น้องเบิ่งยูกิพี่น้อง U Y U K I ครับสวยบ่สวยเบิ่งเอาเลยพี่น้องอืม
ไปหากินข้าว
อ่าจ้าจ้าจ้าเอาไปไปไปสวัสดีค่ะน้องโยก
พี่พระเอกก่อนค่ะ
จ้าจ้าจ้าไปอืมจักหน่อยหัวอีกแล้วนะหัวปิดท้ายคลิปหัวหนึ่งสองสามนี่สไตล์เขาละนี่สไตล์เขาละอ่าพี่น้องสัพเพเฮระกันช่วงบ่ายช่วงแรงว่ามันช่วงบ่ายดิช่วงแรงเนาะอืมไก่ซ้อมแล้วรอซ้อมเนาะ
อีกตื่นตื่นเต้นอีกไม่กี่วันเปิดวงแล้ว
จัดไปลองเพลงเดี๋ยวพอเป็นผู้เรียนให้เลยเพลงนี้เพลงเอาลองเพลงยังก็สิเรียนให้นี่แหละสิคือเป็นก็สิบอกเพลงพี่น้องว่าร้องเพลงใดก็สิรู้อีกละก็เลยแม่นบ่ล่ะเออนั่นแหละมันสิบ่เซอร์ไพรส์เอาโอเคอ่าพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ